เอามั่งไหมคะพอสามสิบเก้า
ฮะ
เอาทาสีเปล่า
จะทาสีให้หอไงขอดูเป็นคนดูดีกว่า
พอหามสามปีหน้าพวกรุ่นหนูไม่เอาเลยนะ
มาอีกปีหนึ่ง
ไม่เอา ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
ให้ให้ให้ยุ้ยไปโดนสามปีเลย เดี๋ยวอ๋องถ้าโดนปีเดียวเขาเบื่อแล้ว อายุไปโดนสามปียังไม่เบื่อเลย
ค่ะหนูโคตรเบื่อเลยถ้าเกิดหนูไม่หนูกลัวว่าจะไม่จบหนูไม่มาเลยนะเนี่ย
อ้าวนี่แหละ ถูกต้องเลยคิดถูกแล้วล่ะใช่ไหมเจนคิดถูกเลยอ่ะ ถ้าไม่มาก็ไม่จบอ่ะดิ
ค่ะน่าจะเข้าค่ายธรรมะมั่งธรรมะไม่เคยพลาดเลย
เออ
ปอที่อื่นไม่เอาที่แล้วไม่ไหว
ไอ้กี้ยังไม่บ่นเลยโดนสองปีแล้วพี่เหรอเล่ตาช้างมาไหมวันเนี้ยเลเล่
ค่ะถ้าเกิดจะมา
ช้างมาป่ะ
มารอบกองไฟ
ไม่รู้